ลานกลางเต็นท์ผาหัวนาค ถือว่า ท้าทาย ลม ตลอด 24 ชั่วโมง กางเต็นท์
เห็นปะเดี๋ยวกระเป๋าปลาไปดู กระเป๋าปลาไปดู
จุดบริการเต็นท์ ต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ นะครับ เบอร์โทร 091-017-0882 ลานกางเต็นท์ผาหัวนาค ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เต็นท์ไว้อีกนะ เป็นนักอุทยานไว้ในการบริการที่สอง
เฉพาะเต็นท์ก็หลังละ225 บาท ใช่ค่ะ ถ้าเอาบ่อด้วยก็มันเต็นท์หนึ่งมันต้องใช้3แผ่นก็จะตกอยู่ที่ หลังละ315 บาท
เบ็ดเสร็จเลย315
ใช่ค่ะ
เอานอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มีไซส์เดียวใช่ไหมครับ ขนาดเดียวไหม
<laughs> จ้ามีไซส์เดียวขนาดเดียวค่ะ
ครับอ๋อครับ325 บาท พร้อมเบาะนอน โอ้ไม่ต้องขนมาครับ
คนมา
ไม่ต้องขนมาครับ เพียง สื่อสารมากิ้งเดียวครับ walk in มานี่ได้ไหมนี่
ใช่ค่ะต้อง walk in จ้ะไม่รับจอง
ไม่รับจอง อ๋อ walk in อย่างเดียว ไม่รับจอง แล้วร้านนี้ปิ้งย่างได้ไหมครับ
ปิ้งย่างได้ค่ะ แต่ว่าให้ใช้ได้แค่แก๊ส
อ๋อเป็นแค่แก๊ส
ค่ะเตาถ่านไม่ให้ใช้ค่ะ
โอเคครับ ท่านใดสนใจอยากจะมาแคมปิ้ง ที่ ลานกลางเต็นท์ ผาหัวนาค ได้นะครับ มีเต็นท์ของ อุทยานไว้บริการ 325 บาท
สาม 115ค่ะ
315 บาท พร้อมที่นอน
ค่ะของที่นอน
พร้อมเบาะนอนพร้อมเซ็ตนะครับปิ้งย่างได้เป็นเตาแก๊สนะครับ อย่างอื่นไม่อนุญาต
เทียบ
โอเคครับขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลครับ
ค่ะ
ครับ